ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop เลยนะครับผมวันนี้ช่างจักกี้นำเสนอรองทรงต่ำนะครับผมผมแข็งแข็งชี้ชี้ชันชันนะครับผม เช่นเดิมนะครับช่างจักกี้สร้างกรอบทรงนะครับด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ไถตีนผมด้านล่างแล้วงัดออกเลยนะครับผมกับรองทรงต่ำนะครับ เราจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับเพราะว่าเราต้องใช้หวีเก็บขอบผมด้านบนด้วยนะครับซึ่งอาจจะเกือบเทียบเท่ากับรองทรงกลางนะครับผมเพราะผมลูกค้าค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่แล้วก็ชี้นะครับผม ช่างผู้มากประสบการณ์และอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผมมีคำชี้แนะอย่างไร เชิญคอมเมนต์ชี้แนะมาได้เลยนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ในการสร้างกรอบทรงนะครับผมไถตรงจอนนะครับผมแล้วก็ด้านบนใบหูแล้วก็มาด้านหลังใบหูนะครับผม โดยการไถแค่ตีนผมปลายผมเท่านั้นนะครับผม ช่างจักกี้จะใช้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับในการสร้างกรอบทรงรอบศีรษะเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับกรอบทรงที่รองทรงต่ำนะครับก็แค่จะติ่งหูส่วนล่างนะครับผมความสูงของกรอบทรงผมนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับตักแล้วก็งัดขึ้นนะครับแล้วก็ใช้หวีดันขอบผมด้านบนไว้นะครับเพื่อกำหนด กรอบทรงผมและก็เป็นตัวดันทำให้ผมเข้ากับฟันแบตเตอเลี่ยนเพื่อที่จะให้มันขาดง่ายขึ้นนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับผมในการสร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นี้นะครับผม กำหนดกรอบทรงตามรองทรงที่เราคิดว่าใช่สูงกลางต่ำนะครับผมใช้หวีดันปลายผมด้านบนไว้นะครับผมแล้วก็ เอาฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่อยู่ในแบตเตอเลี่ยนนะครับงัดเสยขึ้นนะครับผมในกรอบทรงในระดับกรอบทรงที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็มาไถด้านข้างนะครับใบหูด้านหลังตรงท้ายทอยนะครับผมในตรงแค่ตีนผมเท่านั้นนะครับผม ในส่วนของ ตีนผมของลูกค้าค่อนข้างสูงนะครับผม บางท่านตีนผมนี่ต่ำลงมาแทบจะถึงโคนใบหูนะครับผมรองทรงชุดนี้ก็จะดูว่ามันสูงนะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ในการสร้างกรอบทรงรอบศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับในการที่จะไถตีนผมนะครับขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับเมื่อถึงกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า เราจะใช้แค่สะบัดแผ่วๆนะครับจะไม่กดฟันรองลงไป ในกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมจะใช้แค่สะบัดแผ่วๆเท่านั้นนะครับผมเน้นแค่ตรงตีนผมเป็นส่วนใหญ่นะครับในการใช้เบอร์หนึ่ง นั่นในการไถเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ช่างจักกี้ก็จะไถแบบนี้นะครับทำแบบนี้ตรงตีนผมนะครับสะบัดข้อมือขึ้นไปให้รอบศีรษะเลยนะครับผมในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับก็จะใช้ฟันปลาสะบัดข้อมือนะครับฟันอ่าอ่าใช้อ่าฟันรองนะครับผมเบอร์หนึ่งสะบัดข้อมือช่วยนะครับผม แล้วก็ ขอบผมด้านบนนะครับที่ยังมียาวกว่าเพื่อนเราก็จะใช้ ดันลงมาใช้ ฟันรอง ตัดย้ำซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สร้างความนวลไปเท่านี้นะครับ ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับเหมือนกันทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับผม เราจะไถแค่ตีนผมเท่านั้นนะครับ ด้านข้างฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับผม ไถซ้ำๆนะครับเพื่อสร้างความนวล หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งรอบศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็ไม่มีเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับไม่ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมใช้เป็นตัวกันนะครับในการที่จะกันขอบทรงผมนะครับกรอบทรงผมตีนผมนะครับของรองทรงต่ำนะครับผมในส่วนของจรนะครับรองทรงต่ำในส่วนของช่างจักกี้เองนะครับผม จะทำตัดสั้นเลยนะครับผมเพื่อให้ดูนะครับเป็นรองทรงต่ำในส่วนของในสไตล์ของช่างจักกี้เองนะครับผม หรือลูกค้าต้องการให้ยาวเราก็ให้ยาวนะครับถ้าลูกค้าไม่สั่งช่างจักกี้ก็จะตัดให้ลูกค้าในส่วนของรองทรงต่ำจรตัดแบบนั้นเลยนะครับต่ำๆแบบนั้นนะครับจรสั้นๆเลยนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับเมื่อเรากันตรงด้านข้างหลังใบหูแล้วนะครับในส่วนของด้านหลังเราก็จะใช้ตัวกันตัวเล็กในการสะบัดเก็บผมอ่อนด้านหลังนะครับผมจะไม่กัน จะไม่กันนะครับผมจะใช้เป็นตัวกันสะบัดข้อมือเก็บผมอ่อนด้านหลังนะครับผม ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็จะกันคล้ายๆเหมือนเหมือนกันเลยนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับผมวานฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปต่อไปของช่างจักกี้นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมท่านอาจจะได้เป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมที่อาจจะได้ชมอ่าคลิปของช่างจักกี้เมื่อลงทันทีนะครับผม ลงไปปุ๊บท่านก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะครับผมถ้าท่านกดกระดิ่งนะครับผม หลังจากนั้นครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่นะครับในการเก็บขอบผมนะครับ จะไม่ตัดขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นรองทรงกลางไปนะครับผม แต่ในส่วนของตรงนี้นะครับสำหรับ ความ มาตรฐานนะครับ ตรงนี้ สำหรับใครหลายๆท่านอาจจะบอกว่ามันอยู่ระดับรองทรงกลางนะครับผม ในส่วนของช่างจักกี้เอง ช่างจักกี้เคยบอกถ้าใครติดตามมานะครับ กับช่างจักกี้ก็จะทราบนะครับผม รองทรงต่ำก็จะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับผม รองทรงกลางก็จะสูงกว่ากลางปกตินิดนึงครับผม รองทรงสูงนะครับ ส่วนใหญ่ของช่างจักกี้ก็จะสูงขึ้นเลยนะครับ สูงไปเลยนะครับ กว่า รองทรงสูงมาตรฐานนะครับผม นี่คือสไตล์ใครสไตล์มันของช่างนะครับผม และลูกค้าโอเค เราก็โอเคนะครับผม เราก็จะใช้เป็นหวีใหญ่นะครับในการเก็บขอบผม หรือผมที่ยังยาวเกินเพื่อนมานะครับผม รอบศีรษะเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ปล่อยผมด้านบนลงมานะครับผมใช้สเปรย์ฉีดพรมผมนะครับ แล้วก็ นะครับ หวีผมลงมาซอยทีละช่อนะครับ จากด้านข้าง ปกติแล้วช่างจักกี้ก็จะซอยจากด้านบนนะครับผม กำหนดกรอบทรงนะครับ ความยาวตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะตัด นะครับ ด้านข้างแบบนี้ประมาณสามช่อนะครับ ช่อแรกช่อสอง ช่อที่สามก็จะรวบผมทั้งหมดมานะครับผม เราทำไกด์ไลน์ตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ เราก็ตัดตามนั้นเลยนะครับผม ในการที่จะตัดซอยผมแบบนี้นะครับผม ผมต้องเปียกนะครับผม ถ้าไม่เปียกก็จะทำงานลำบากมากนะครับผม ผมด้านหน้าของลูกค้าค่อนข้างสั้นมากเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผม หวีลงมาช่อที่สาม ช่อสุดท้ายรวบลงมาให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ถ้ามีปลายผมส่วนไหนยาวเกินมาเราก็ตัดเล็มออกนะครับผม ฝั่งซ้ายเราก็จะทำเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับผม ช่อแรกดึงลงมานะครับผม ทำเหมือนกันเลยครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผม ช่างจักกี้จะทำแบบนี้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเสร็จแล้วถึงจะไปทำด้านหลังนะครับผม หวีดึงลงมาให้ตึงนะครับผม แล้วก็ปลายผมที่ยาวเกินเพื่อนเราก็เล็มตัดออกเลยนะครับผม ไล่ดูซ้ำๆนะครับผม ในความยาวของปลายผมนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตัดตัดตรงด้านข้างด้านหลังนะครับผม มันมีไกด์กรอบทรงรองทรงต่ำที่เราตัดไว้อยู่ก่อนหน้านั้นนะครับ กับตรงกลางตรงบนใบหูนะครับ เราก็เอามาเชื่อมต่อกันนะครับผม ค่อยๆรวบรวบรวบมาทีละช่อนะครับผม ช่อแรกช่อตรงกลางแล้วก็รวบมาให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ดึงผมให้ตึงนะครับ ดูว่ามีผมเส้นไหนที่ยาวเกินเพื่อนเราก็ตัดออกเลยนะครับผม เราก็จะทำฝั่งขวาเหมือนกันอย่างนี้เลยนะครับผม เราจะมีไกด์อยู่ด้านบนปลายมือนะครับ จะเห็นว่า ตรงกลางนะครับ เราก็เล็มลงมาเลยนะครับผม ช่อที่สองดึงมานะครับผม เห็นความยาวเกินเพื่อนนะครับ เราก็เล็มตัดออกเลยนะครับผม ช่อสุดท้ายดึงมานะครับ ให้ตึงนะครับ เราก็ตัดเล็มออกนะครับ ในส่วนที่เกินยาวเกินเพื่อนนะครับผม ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัดแบบฟันปลานะครับผม ให้มนโค้งตามกรอบทรงผมที่เราขึ้นกรอบทรงไว้นะครับผม ใช้ใช้สเปรย์ฉีดน้ำดูความยาวของผมอีกครั้งนะครับผม หวีเช็คให้รอบนะครับผม ความยาวลูกค้าออกปลายผมนิดนึงครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะมาดูผมด้านบนนะครับ หลังจากที่ อ่า เราซอยเสร็จแล้วลูกค้าบอกว่าอยากได้สั้นอีกนะครับผม เอา ช่างจักกี้ก็ต้องมาไล่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อตัดเสร็จแล้วลูกค้าบอกว่าผมยังยาวอยู่เลยครับ ก็เลยเอาออก นะครับ ช่างจักกี้ก็เลยเอาต้องซอยผมด้านบนให้อีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นการทำงาน ครั้งที่สองนะครับผม ก่อนจะ ตัดผมนะครับ ก่อนจะซอยผม ก่อนจะขึ้นทรง ก่อนจะตัดซอยผมนะครับ ทำความเข้าใจกับลูกค้านะครับ ให้ชัดเจนนะครับผม หรือแม้เราจะทำชัดเจนแล้วคุยกับลูกค้าอย่างชัดเจนแล้วนะครับผม บางครั้งลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนใจกลางทางนะครับผม ทำให้เราทำงาน เพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งก็คงจำเป็นก็คงจะต้องทำนะครับผม เพราะว่าเราต้องตามใจลูกค้านะครับผม ในส่วนของช่างจักกี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะทำทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม จะได้หรือไม่ได้นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แต่เราจะพยายามทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ทุกๆอย่างนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้ซอยผมด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับให้แห้ง แล้วก็เซ็ตผมให้กับลูกค้านะครับผมโดยใช้พอเมดนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมรองทรงต่ำสำหรับคลิปนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้านะครับช่างจักกี้จะนำเสนอทรงผมทรงอะไรมาเจอมาดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ